สวัสดีค่ะพบกับย่าศรีกินแซ่บจ้า
สวัสดีจ้า น้องอิงออนจ้า
จ้าน้องอิงออน มื้อนี้ ถางหญ้าค่ะถางหญ้ามันแดดร้อนก็เลยพักหาแนวกินกันก่อนเนาะค่ะเนาะเที่ยงแล้วหาแนวกินก่อนมื้อนี้ย่าศรีได้หยัง อันนี้เป็นผักค่ะผักอยู่ในสวนนี่แหละค่ะนี่มะระขี้นกวันนี้มี4ลูกแล้วก็ผักบุ้งยืดน้ำย่าศรีซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้วบ่ทันได้กินนี่ดอกอัญชันจ้ะเหมือนเดิม เมนูเด็ด ยำมาม่าค่ะ การกินย่าศรีก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากดูคลิปให้ย่าศรีนำแหน่เด้อค่ะเด้ออ่ะลงมือกันเลยค่ะ นี่ยำมาม่า มาม่าได้มาแต่ไส มาม่าได้มาจาก น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมนะคะได้มาม่ามาก็เลยมายำสู่หลานกินเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะเจ้าหน้าที่ผู้มีจิตใจอันดีงามเนาะแจกค่ะยามน้ำท่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง
มาละ
ดอกอัญชัน
มีพริกด้วยนะ
แล้วก็ มันจะมีลูกเล็กด้วย
นี่ไง
เอาพริกมาใส่ให้แม่สิ พริกอัน ถอนต้นเพิ่นเข้ามาเนี่ย จากมาแล้ว
นี่ไง
มะระขี้นกค่ะ หอม หอมจริงพริก พริกสดๆอยู่ในต้น
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
กินเยอะๆเลยลูก
ขมๆนิดนึง
มะระอยู่คมนิดนึงแต่อร่อย ค่ะพ่อแม่พี่น้องกินนำกันกับย่าศรีค่ะ บอกมาคมกับบ่มัด เปิดหน้าเปิดตานั่นนะคะ อันชัน
ลูกชิ้น
แซ่บค่ะ
น้ำไหม เอาน้ำไหม
ยังค่ะ ย่าศรีก็สิว่าถางหญ้าแล้วก็สิเอาไอ้ผักมาลงค่ะ จะสิเอาผักบุ้งปลูกไว้แล้วอยู่ทางสวนใหญ่ก็สิบ่ปลูกผักบุ้งก็สิเอาโหระพาเอากะเพราเนาะค่ะเนาะเอาผักอีตู่ผักบ้านๆเฮาผักแพรวจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าดินเพิ่นแข็งแข็ง ขุดก็แทบบ่ได้ขนาดเอาปุ๋ย เอาพวกแกบ แกบขาวแกบดำแล้วก็ปุ๋ยคอกจั่งซี้เนาะค่ะ มาลงใส่ก็ยังแข็งอยู่ แต่ก็ได้เก็บกินนานอยู่ค่ะเนาะก็พอก็ดีกว่าเราไปซื้อเพิ่นบางครั้งตอนที่ขายของมันขาดอยู่ในร้านเราก็แล่นมาเก็บกะเพราเก็บโหระพาจั่งซี้ค่ะบ่ใหญ่ดอกสวนสวนน้อยๆก็ปลูกต้นกล้วยตอนนี้ก็สี่เครืออยู่ค่ะว่าอยู่คันแม่นอันแก่ทันอันนั้นก็สิเอาไปให้อันหม้องอันที่เพิ่นอันประสบภัยน้ำท่วมเนาะเพราะเพิ่นได้กินกันจั่งซี้แหมค่ะ แต่เราบ่ทันได้แก่ <laughs> อร่อยไหมอีกวัน
อร่อยค่ะ
กินเหมือนแม่เนี่ยกินให้มันอร่อยเหมือนย่า อยากตำบักหุ่งอยู่เด้แต่ว่ารู้สึกว่าหิวของแห้งเลยเอ้าจัดการมาม่ายำลูกเฮาดอก มันก็ซอยเวียกดีอยู่ เวลาเราใส่เนาะเวลาเราเฮ็ดจั่งซี้ก็มาเฮ็ดซอยดีอยู่ค่ะ ก็พอเป็นแรงอีกแรงหนึ่งให้ได้เนาะเฮ็ดน้ำเฮ็ดในให้กินจั่งซี้ล่ะค่ะ
มันไม่ขมเลยอ่ะ
หือ
อันเนี้ยมันไม่ขม
คะน้าเหรอ
แมน
ยำใส่ผักเนี่ยค่ะ ใส่ห่อนกะหล่ำใส่ผักคะน้าใส่มะเขือเทศ <laughs> หม้องอีวันเอาเขียไปต้มใส่ พร้อมกับเส้น
หนูลืม
และอร่อยอ่ะ
ลูกพี่สั่งมาใช่ไหม
บ่ได้เข้ามาหาเพิ่น 4-5 มื้อแล้วเลยบ่ได้มาเก็บบัดนี้ไปเมืองเพิ่นไปลี้อยู่นำป่าหญ้า <laughs> หมากมะระ
ลูกชิ้นก็อร่อยนะ
ใส่ลูกชิ้นจ้ะ มีอิหยังอยู่ในตู้ก็เก็บใส่ อร่อยไหม กินลูกชิ้นมาก่อน มีปูอัดด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ใส่หอดปูอัด เราเป็นผู้เก็บลง <laughs> บอกเพิ่นมีหยังก็เก็บลงไปโลดเดี๋ยวสิยำให้กิน เพิ่นเอาไปต้มใส่กันเมื่อทอนบักเขือเทศ <laughs> เมื่อคืนนี้สิ <coughs> บอกว่า มันมีเสียงรถเนาะ ง่ายมาหลังบ้านนะ <laughs> อยู่หลังบ้านสุดๆเลย <laughs> ปลากล้วย ทำสะอาดว่าท่านในแล้วผักก่อนเนาะค่ะเนาะนะ นี่ค่ะ แล้วที่ถังใบเอาใบกล้วยออกเอาไปทิ้งข้างนอกเนาะค่ะ อันเก็บไว้สะสมไว้แบบตัดลงตัดลงมันก็แบบมันมึงหกไหมคะยันมีงูมีหยังมาอยู่ <laughs>
ซดน้ำเส้นมาม่า ซดน้ำ
กินน้ำไหมเหรอ
อร่อย
แซ่บค่ะ มันก็กินซอสมะเขือเทศเลย มะเขือเทศสองหน่วย สองลูก เพิ่มกินอันชัน ของดีมีประโยชน์ ดอกอัญชันจากของดีมีประโยชน์
อร่อยไหม
ผักดีมีประโยชน์เนาะ อร่อย รสชาติมันจะที่หวานๆ เห็นไหมนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งยืดน้ำจ้ะ เวียดนามแกงท่วม เพิ่นก็สิเอายอดเพิ่นในนี้น้ำเนาะมันก็บืนขึ้นบืนขึ้นเพิ่นเรียกผักบุ้งยืดน้ำ น้ำมาลูก
นี่ค่ะ
เอาลูกใหญ่อีกลูกนึง เกือบแก้เขาพี่น้อง ในกำลังแดง มันจำนี้ก็รู้สึกอิ่มหรอก
ลมดีมากเลย
ค่ะ ย่าศรีก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ย่าศรีนะคะเนาะ พาน้องอิงออนมากินข้าวนำค่ะ เหมือนเป็นหมู่กัน <laughs> เป็นหมู่ย่าเนาะ เฮ็ดถาดเดียวก็กินนำกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ น้องอิงออนค่ะ น้องอิงออนก็กับย่าศรีก็สวัสดีและค่ะ ขอบคุณพ่อพี่น้องทุกท่านนะคะ ทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ